สวัสดีค่ะโอ้โห
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะเราก็พามาที่ตึกสำนักงานใหญ่แห่งใหม่สวยงามมากเลย
ใช่แล้วนะคะเรียกได้ว่าวันนี้เป็นการเปิดบ้านครั้งแรกค่ะนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะ มาเยี่ยมชมออฟฟิศสำนักงานใหญ่แห่งใหม่นะคะ
การเดินทางก็ไม่ยากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านมาโดยรถยนต์ส่วนตัวก็สามารถที่จะปักหมุดได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่าสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนฟรีเทรดก็จะตรงดิ่งมาเลยนะคะ ที่ซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดทับสอง เข้ามาจากปากซอยเนี่ยไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ก็จะเจอตึกแบบนี้นะคะ หรือว่ามาขนส่งสาธารณะก็ได้นะคะทัพทีม
ใช่แล้วค่ะ ถ้ามาขนส่งสาธารณะนะคะ ก็สามารถนั่งรถเมล์นะคะ ได้สาย หนึ่งหนึ่งสาม ค่ะ ปอแปด ค่ะ ห้าหนึ่งสี่ นะคะ
มาได้หมดเลยนะคะ ที่สำคัญก็ยังมีรถสองแถวด้วย
ใช
รถสองแถว่สีแดงๆนะคะ ที่เขียนว่าซอยมิทีนนะคะแต่ว่าให้ท่านลงก่อนนะคะ
มิทีน
ก็คือจะเป็นป้ายเยื้องๆกันกับซอยมิทีนเนาะ แล้วก็มีรถตู้ด้วยนะคะรถตู้ที่เขียนว่าเก้า
ค่ะ รามคำแหงร่มเกล้าก็คือนั่งได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะมาจากทางมีนบุรีนะคะ หรือว่าบางกะปินะคะ สะดวกมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญในอนาคตนะคะ เรากำลังจะมีรถไฟฟ้านะคะ สายสีส้มนะคะ วิ่งผ่านหน้าออฟฟิศเลยค่ะพี่อ้อม
โอ้โห อลังการมากนะคะ
อลังการนะคะ
ก็เป็นสถานีราชพัฒนานะคะ ลงตรงสถานีแล้วก็เดินเข้าซอยมาเลยนะคะ อีกนิดเดียวถึงเราอ่า
ใช่แล้วนะคะ และวันนี้ค่ะนะคะ เราสองคนนะคะ ก็จะพาทุกท่านนะคะ มา home tour FTC นะคะ พร้อมแล้วนะคะ เราตามกันก็ไปเลยไหมคะ
เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ภายในสำนักงานนะคะ ก็จะมีด้วยกันสองอาคาร คืออาคาร A และอาคาร B นะคะ อาคาร A เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของงานต้อนรับนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่การตลาดและประชาสัมพันธ์ก็อยู่ที่อาคาร A
เราสองคนใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่การเงินนะคะ ติดต่อเรื่องของการโอน การฝาก การถอนนะคะ ก็จะต้องติดต่อที่อาคาร A นะคะ
อาคาร A
ถ้าท่านจะ ติดต่อนะคะในเรื่องของการขอความช่วยเหลือหรือว่าการ
ทำธุรกรรม
ปรึกษาทำธุรกรรมเรื่องของสินเชื่อก็ต้องเป็นอาคาร B นะคะ เพราะฝ่ายสินเชื่ออยู่ที่อาคาร B นะคะ
ใช่แล้วนะคะ บอกเลยนะคะว่าโอ้โหยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีที่จอดรถนะคะ รองรับเพียงพอให้กับท่านสมาชิกด้วยนะคะ ฝั่งโซนด้านหน้านะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวเข้ามาไม่มีที่จอดรถอ่านะคะ เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วนะคะ เราไปเยี่ยมชมนะคะ อาคาร A กันก่อนดีกว่าค่ะ ตามเข้ามาเลยค่ะ
มาเลยค่ะ ภายในอาคาร A นะคะ ก็มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ชั้น อ่า ซึ่งชั้นแรกก็จะมีเคาน์เตอร์ให้บริการอยู่ สอง เคาน์เตอร์นะคะ เคาน์เตอร์แรกเรียกว่าเป็นเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ งานประชาสัมพันธ์ให้บริการในส่วนใดบ้างคะ
นะคะนั่นก็คือในส่วนของการรับสมัครสมาชิกใหม่นะคะ การทำธุรกรรมเปลี่ยนแปลงข้อมูลส่วนบุคคลต่างๆนะคะ รวมไปถึงการสอบถามข้อมูลนะคะ โดยทั่วๆไปอ่านะคะ
เคาน์เตอร์ถัดไปนะคะ คือเคาน์เตอร์ที่สอง เป็นเคาน์เตอร์การเงินนะคะ การเงินก็ให้บริการเรื่องของการฝาก การถอน การออม การชำระต่างๆนะคะ สามารถติดต่อที่เคาน์เตอร์การเงินได้เลย แล้วก็ชั้นที่สองนะคะ เป็นชั้นในส่วนของงานบริหาร ชั้นที่สาม เป็น back office เนาะ และชั้นที่สี่นะคะ ส่วนของงานประชุมอ่า
โอ้โห
มีห้องประชุมที่ใหญ่กว้างขวางนะคะ สามารถรองรับสมาชิกได้เนี่ยหลักร้อยเลย
นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราสองคนจะพาไปเยี่ยมชมนะคะ ภาพนะคะ บรรยากาศภายในตึกกันเลยค่ะ
อาคารนี้นะคะก็เป็นอาคาร B ที่มีการให้บริการเรื่องของสินเชื่อสำหรับสมาชิกที่ฝากมาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ ต้องการใช้บริการสินเชื่อก็ติดต่อที่อาคารอาคาร B ได้นะคะ สามารถให้คำปรึกษาเรื่องของการทำสินเชื่อธุรกรรมต่างๆ ที่เป็นการเปลี่ยนสัญญาหรือปรึกษาว่าท่านอยากจะกู้ไปลงทุนในส่วนไหนก็ติดต่อที่อาคาร B ได้เลย
เรามีห้อง วี ไอ พี นะคะ รับรองเผื่อว่าท่านไหนนะคะ อยากที่จะพูดคุยนะคะเป็นการส่วนตัวอ่านะคะค่ะสำหรับโซนนี้นะคะ
เป็นส่วนตัว
เป็นโซนชั้นล่างของตึก B ค่ะนะคะ เราก็มีในส่วนของโซนน้ำดื่มค่ะ มุมกาแฟค่ะ ให้บริการกับสมาชิกค่ะ รวมไปถึงมีอะไรอีกคะพี่อ้อม
และที่สำคัญนะคะก็จะมีมุมสบายๆผ่อนคลายนะคะ ที่สมาชิกสามารถมานั่งเล่น แล้วก็สามารถชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เลยนะคะ อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ
อ่านะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกท่านนะคะ เชื่อว่าวันนี้ทัดเต็มอิ่มกันแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ พาไปทัวร์ทั้งอาคาร A และก็อาคาร B โอเป็นอาคารที่สวยงามน่าใช้บริการนะคะ
FTC นะคะ เราเปิดทำการนะคะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น นะคะ
แล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์นักขัตฤกษ์นะคะ
ใช่แล้วนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ เราสองคนนะคะก็ต้องขอฝากช่อง FTC Official ไว้นะคะ แล้วก็ช่องทางอื่นๆนะคะ ติดตามได้ทางช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ
ด้านล่างนี้เลยค่ะ
วันนี้เราสองคนนะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย